หัวแหลมแหลม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่เนิน สี่ร้อย นะ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านหน้านะคะ พระปางนาคปกนะคะ
ว่าจะเขาบอกไว้ทำไมเขาชอบ
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาขอตัวเลขนะ ซึ่งวันนี้เราก็มีนะคะแม่ล่างนะคะมาสื่อนะคะ กับสถานที่แห่งนี้ขอตัวเลขนะคะเนาะ เดี๋ยวเราก็จะทำพิธีขอตัวเลขงวดวันที่ 16 ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดูนะคะว่าเจ้าที่ที่นี่นะคะจะให้ตัวเลขเป็นตัวไหนเนาะ จะให้โชคให้ลาภ เป็นตัวไหนนะทุกท่านเนาะ เดี๋ยวเรารอติดตามและรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ก็มาขอโชคขอลาภปู่องค์ดำเนิน สี่ร้อย นะคะ
ทำได้
คะ
อะไร
ปู่อยากได้อะไรเอามาให้
ปู่อยากได้อะไรก็ให้ปู่บอกมานะคะ
ปู่อยากได้อะไรบอกลูกหลาน
ปู่เจ้าบ้านเอ๊ะจ้ะ
ទីខាងជិលនំ
จังมาไหน
ធ្វើចង់បាន
จับจงบาน
ចេញ ភាសាសិន។
ลอง ลองเป็นภาษา
โอ้ใจภาษาสัน
เจภาษาสัน
โอ
ออกพ้รรษาก่อนยังไม่อยากได้ปู่บอกว่ายังไม่อยากได้อะไร
อ๋อยังไม่อยากได้
อืม
ออกพรรษาก่อนว่าอย่างนั้น
ให้ออกพรรษา
ให้ออกพรรษาก่อน
ออกพรรษาก่อน
ก่อน
แต่ควรเจ้าสมเด้อโจภาษาสม เลชโนท่านปู่
อืมสม
บ้านเธอบนเอภาษา
ครับ
อืม
เขียนให้หน่อยครับปู่
ปูเขียนอะไรนะครับปู เจ้ามาขอโชคขอลาภนะพิจารณาเนาะจึงมาติกอ
เลขอะไร
ศูนย์ เก้า สี่
อืม
เจ็ด สองสี่เจ็ด เก้าสี่เจ็ดนะที่บอก
ปู่เปียโตเข้าบ้านนะปู่
ปู ปีตูขึ้นบ้านปู
ลองสองตัวไหมครับ
คิดคิดจำคิดก่อน
สองตัวปู่เปียโตที่บ้านเก็บคิดไป
อ๋อปะเนี่ยเฮ้ย
วิ่งไปเล่นเอง
อืม
อ๋อ
โอ้ยให้แค่นี้เหรอปู
รถปูไอ้ปะเนี่ย
โอ้สวยแค่นี้นะคน
ผมให้แค่นี้ครับ ให้แค่นี้เลย
ปู่ให้แค่นี้นะ
ปูว่าให้แค่นี้ทุกคนนะครับ
อ๋อ
สามตัวตรงๆเลยครับ
ผมให้แค่สาม
ให้แค่สาม
ปูให้แค่สามตัวนะทุกคน
ตัวนะ
ปู่ให้แล้วสามตัวนะคะ
เก้า สี่ เจ็ดนะครับผม
เก้าสี่เจ็ดนะคะ
เก้าสี่เจ็ด
ไม่พลิกเด้อ
เฮ้ยปู
เฮ้ยไอ้ปุ่น
ไม่เคยกาวซีเจ็ดนะปู
เก้าอย่าลืมกลับหัวนะทุกคน
อ่ามันลูสลากระเสียหรอปู
อย่าลืมกลับหัวเป็นหกด้วย
แล้วปูต้องโยไอ้บัด อาทำไมพลิก ปูนี่ปูคือได้บ้านนะไหนนะ
อย่าอย่าลืมเด้อ
พลิกพลิกเอ้ยเนาะ มันลูสลาด้วยนะ
ไม่เป็นเลขปู
นี่ทำไมพลิกเละบ่
ปูไปแล้วนะ
อ่าออกแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
สามตัวอย่าลืมด้วยนะคะ
อ่าไปแล้วครับ
เอฟ ซีไม่ลืม
ปู่ไปแล้วนะคะ
ปูให้แค่สามตัวนะทุกคน
อย่าลืมสามตัวด้วยนะคะท่านผู้ชม
ไปตัดเอาได้เลย
อันนี้คือว่าอย่าลืมด้วยไม่
มีจำศีล
ปูจำศีล
ปู่จำศีลนะคะ
ตรงเข้าพรรษาปูจำศีล
มาไม่นานเนาะ เพราะว่าเป็นช่วงเข้าพรรษาด้วยนะคะ
มาก็ปูออกไปนะครับ เก้าสี่เจ็ด
แม่ร่างนี้เป็นไงบ้างครับเมื่อสักครู่นี้ รู้สึกตัวบ้างไหมครับว่าปูมา
ปูนะ
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
อืม
มีนั่งหัวอะไรไหมครับ
มีคือ โอ้หนักมากเลย
หนักมากเลย
อืม
ดีว่าหนักหัวเนาะ
หนักหัวมากเลย
หนักหัวนะตอนนี้แม่นิดออกแล้วนะคะ
แต่จำไม่ได้ว่า ว่ายังไงบ้างจำไม่ได้เลย
โอ้ออกแล้วนะคะจาก
ไม่ได้
อืม
ร่างของแม่นิดนะคะ เอฟ ซี
แต่ปูอยากได้อะไรก็ไม่รู้เลย
ไม่รู้เพราะว่าปู
ปูปวด
ปูไม่พูดอะไร
ครับ
จะว่าอะไรไม่รู้
เมื่อกี้ท้ายมาอย่าลืมเด้อว่า
คนคนปูออกไปก็บอกอย่าลืมเด้อเมื่อเมื่อ
อย่าลืมเด้อหลัง
อย่าลืมอย่าลืมกลับหัวอย่าลืมซื้อหรืออย่าลืมอะไรไม่รู้
เพราะว่าแก จะมาแป๊บเดียวเองแกไม่ได้มานาน
มองเห็นไหมตอนท่านมาเนี่ย
มองเห็นตัวแกใหญ่มาก
อืม
มองเห็นตัวแกใหญ่มาก
ใช่แกใหญ่มากเลย แกมาเอาพันตัวแป๊บเดียวเอง
มามาพันตัว
ใช่
เป็นองค์ดำเลยเป็นองค์บอก
มาพันตัว แกมาเป็น
เป็นปู่องค์ดำเลยบอก
เป็น
เป็นเป็น
เป็นเป็นคล้ายๆแกจะออกเป็นสี ขาวๆทองๆอ่ะ
อื
สีขาวทอง
มขาวขาวทองทอง
ใช่
อืม
มาเป็นคล้ายพญานาคเลยเหรอคะ
ใช่เป็นเป็นคล้ายๆพญานาค
หรือว่าเป็นเป็นงูดำอะไรอย่างเงี้ยบอกหรืองูงู
อืม
น่าจะเป็นงูขาวๆงูขาว
งูขาวงู
งูขาว
ขาว
งูขาว
ทอง
เป็นสีขาวเนาะ
ทอง
จ้ะขาวทอง
ก็เลยมันเป็นแรงกายได้ทุกอย่างเนาะ
อืม
อืมมาพันตัวตรงไหนเนาะค่ะบัดนี้
น่าจะ
คือ
มาพัน
ช่วงเข้าพรรษาหรือเปล่า
คือ แกนั่งเนาะแล้วแกก็มาพัน
อ๋อ
แต่แกจะไม่ได้
อืม
นานจะมาแค่แป๊บเดียว
ค่ะ
อืม
แกก็คลาย
ช่วงเข้าพรรษา
ลาย
ใช่
อืม
วันช่วงนี้เป็นช่วงจำศีลเนาะแกจะมาแล้วก็คือไม่นานหรอกแกจะมาแป๊บเดียวก็ไม่นาน
ค่ะ
อืม
ก็ อันนี้น่าจะนี่เป็นเลขของปู่ให้เนาะ
ค่ะ
ครับช่วยหน่อยจ้ะ
เลขนี้ก็จะต้องต้องตัดเนาะเพราะว่า ปู่เขาจำศีลอ่ะปู่จำศีลเลขถ้าถ้าเป็นแม่เข้าเนาะเป็นผู้หญิงเลขอ่ะมันจะต้องลดแต้มหนึ่ง
จ้ะ
อื
เพราะว่าเป็นเป็นผู้หญิง
ม
ครับ
มันไม่ใช่องค์มันไม่ใช่ร่างผู้ชายถ้าเป็นร่างผู้ชายก็จะให้เต็มอยู่ เพราะว่ามันเป็นช่วงจำศีล
ครับ
เลขเขาจะจะลดแต้มหนึ่ง
อื
เป็นเต็มหนึ่ง
ม
จ้ะ
สี่เจ็ด เป็นสี่เป็นสี่หก
ใช่
เก้าสี่เจ็ด
ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
อืม
ถ้าสี่เจ็ด
หกสี่เจ็ด
ก็
เก้ากลาย
เก้าสี่เจ็ด
เป็นสี่หกเนาะ
เป็นหกสี่กลายเป็น
หกสี่เจ็ด
อันนี้ก็ต้องไปตัดเอาเนาะ
ค่ะกลับหัว
ตัวนี้
เจ็ดอาจจะกลายเป็นหนึ่งก็ได้เนาะ
ด้วย
จ้ะ
อืม
ค่ะ
สี่เจ็ดสี่หนึ่งอ่ะเนาะ
ลองไปตัดเอาไปกลับเลขแปลงเลขเอานะคะทุกท่าน
มันเป็นได้สองอย่างเนาะ เจ็ดสี่เจ็ดแล้ว
ก็ไม่แน่
เก้าสี่เจ็ด
มีตัวเดียวเองครับ
หรือว่า หกสี่เจ็ด ก็ได้นะคะ
ไม่แน่ก็
ก็ลองดู ครับ
อ่าพรุ่ง
แล้วรู้สึกยังไงแม่ แม่นิดที่มาแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างมาสัมผัสที่นี่ครั้งแรก
สั่น
สั่นเลยเหรอ
สั่น
สั่น สั่นแล้วมันเป็นร้อนแบบวูบวาบวูบวาบข้างหลังไม่ไม่เคยมีอาการแบบนี้นะปกติแค่
อื ม
อืม
สั่นธรรมดาแต่อันนี้ร้อนแบบวูบวาบวูบวาบเลย
อืม
เพราะว่าตรงนี้เราไม่เคยมาเนาะไม่เคยมาเลย
อืม แรงมากเนาะ
หนึ่งสี่โล
อืม
มาครับ
อืม
มาครั้งแรกนะครับ
ติดชายแดนนั่นเอง
น่าจะเลย
ค่ะ
ติดติดชายแดน
ติดชายแดน
จุดนี้คือโน
อันนี้ไม่แน่เนาะพรุ่งนี้วันพุธ
ค่ะ อ๋อ
อันนี้ไม่แน่พรุ่งนี้วันพุธ
เผื่อ
พรุ่งนี้วันพุธ
เผื่อไปต่างประเทศเนาะ
ใช่
ไปต่างประเทศ
ของแม่ร่าง
เผื่อไปทำ
ก่อนเนาะ
นี้ส่วนส่วนใหญ่จะเข้าไปประเทศบ่อยมาก
จ้ะ ส่วนส่วนใหญ่จะไปต่างประเทศบ่อยถ้าต่างประเทศอ่ะจะเข้าสามตัวเลย
อืม ค่ะ
จ้ะ
จะเข้าสามตัวเลย
ค่ะ ก็เป็นแนวทางเนาะ
ใช่
แต่ที่เรามาขอคือเป็นรัฐบาลเพื่อว่า
ค่ะ
แต่แต่ก็กันไว้เนาะเผื่อ
ค่ะ
จะก็ไปตาม
บางคนเขาชอบเนาะ
ครับ
ครับ
ไปเพื่อนบ้านก่อนก็ได้
ค่ะ
จากไปเพื่อนบ้านก่อนก็ได้
สุดท้ายนี้มันมีอะไรจะฝากลูกศิษย์ที่
โอเค
เอฟ ซี ไหม ฝากมีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็ ติดตามแม่
แม่นิด
เพราะว่าเดี๋ยวช่วงเอ่อ
ออกพรรษา
ใกล้ ออกพรรษาใกล้ๆโค้งสุดท้ายอ่ะก็จะเน้นอีกทีดึกเนาะ
ค่ะ
ว่า อันนี้จะไปเน้นอีกทีประมาณ วันที่ สี่สิบห้าเนาะ
สี่สิบห้ามาดูครั้งหนึ่งจะเลขจะเหมือนกันไหมจะเล่น
เกิดที จ้ะว่าจะเลขมันจะมาตรงเดียวกันไหมว่ามันจะมาเหมือนกันไหม
แม่นิดก็จะไปหลายที่เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
เป็นมาที่นี่ที่
อะ นี่นะคะ
ที่แรกด้วยอ่ะ
แต่ไม่แน่นะที่แรกอะหาลอตเตอรี่ไว้เลย
อื
ชอบไหมเลขนี้ชอบไหมครับ
ม
อันนี้ชอบ
ชอบมากด้วย
ใช่
โอเคทุกคนแม่นิดชอบชอบมากนะครับ
ชอบมากนะ เก้าสี่เจ็ดหก
ยังไงก็ฝาก
เก้าสี่เจ็ด
สี่เจ็ดนะคะ
ช่องแม่นิดไว้ด้วยเนาะแม่
จ้ะฝากช่องแม่นิดด้วยแม่นิดดวงเฮงนะคะเป็นช่อง
แม่นิดดวงเฮงใช่ไหม
ครับผม
ใช่เป็นช่องของแม่
แม่กำลังทำตอนนี้ก็ยังไม่ได้เงินหรอกยัง
จ้าก็กำลังทำอยู่เพราะ
กำลัง
ไม่ได้ทำเนาะแล้วก็
ครับ
หาแต่เลขให้เขา <laughs> เราเราไม่ได้ทำเอง
ครับ
เราเอาแต่เลขเนาะ
ครับตัว
นี่ค่ะเป็นเลขสื่อกับ
ครับ
อะไร
ปู่นะคะ
น้ำแดงขยับเอง
น้ำแดงอ๋อ
ฮะ
เฮ้ยทำไมครับเอง
จริงอ่ะ
มีอะไรอยู่ข้างใน
เมง
กันด้วยคือ
เมื่อสักครู่นะเห็นเลขโผล่นะที่จีวรนะคะ
ไม่ต้องหาคู่เลย เป็นนี้เลย
ตัวเล็ก
ตรงกับเลขที่แม่ล่างสื่อนะคะ
โอ้ เอฟซีดูใช่ใช่ถูกต้องเลย
เก้า
นี่
อืมเลขที่จีวร
ผมพิมพ์
ตรงนี้นะคะ
ครับ
ใครเห็นเนาะ
จีวรเห็นเลขเลย
มาถูกกับ
นี่ สี่แล้วก็เจ็ดนะคะทุกคน
สี่เจ็ดครับ สี่เจ็ด
เอาไปพูดอีกแล้วกัน
ถ้าดูดีก็ไม่สี่ก็หนึ่งนะคะถ้าดูใกล้ๆ ใครเห็นเป็นตัวไหนนะคอมเมนต์นะทุกท่าน
ตัวอื่นไม่เป็นแปดเก้า เป็นเก้าอย่างนี้นะ
คนดูเรามันมันก่อน
เลขจีวรมันตรงกันปึ๊บ
เก้า
ตรงกัน
เก้า
ตรงนะตรงกับ
สี่เจ็ด
ดำแล้วก็เจ็ด
เลขที่แม่ล่างนิดนะสื่อนะคะ
นี่
คุณตามมาก็อาจจะเป็น
นี่ค่ะเลขทูบนะคะแม่นิดเนาะ
บ้าง
สองเก้านะคะ อย่าลืมหกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อ
สองเก้ามาแล้ว
สองเก้านะคะ
จะเป็นสองเก้าอะไรทุกคน
เดี๋ยวลองตาม
นอนอาจารย์มันได้สี่แน่นอน
หัวแหลมหลุนครับหัวแหลมแหลม
เก้า สี่หรือเปล่า
สองเก้าสี่
สองเก้าสี่นะทุกคน
หัวแหลมๆแบบนี้ใช่แน่นะ
ลุ้น
หัวแหลมแหลมมาลุ้น
เลขทูปตรงกับเลขที่
ว่าจะตัวไหน
แกะหัว
สื่อกับปู่นะคะ
หัวแหลมๆตกหัวตรง
แต่เปิดหัวกัน
สี่
เจ็ด
สี่เจ็ดค่ะ
เต็มเต็มเลย
อืมเป็นจีวรเป็นริม
แน่นอนครับชัดเจนนะสองเก้าสี่
สองเก้าสี่นะทุกคน
นั่นแหละ ผมยังงง
อืม
อ่า
เลยเนาะเลขมันถูกกัน
จุดประสงค์ที่จุดธูปก็คืออยากจะจุดย้ำตัวเลข
มันตรงกันใช่ไหม ตรงขาวๆเนี่ย
ครับ
เนาะว่า
ใช่
สี่
จะตรงกันหรือเปล่าปรากฏว่าตรงจริงๆนะทุกคน
เลขจีวรก็ตรงเลขทูปก็ตรงครับ
สองเก้าสี่สองหกสี่นะคะ
เลขโอมาโบก็ตรงครับทุกคนครับ
ถ่ายรูปให้
ตรงกันนะครับ
ลุ้นนับลุ้นลุ้นเลขทูปครับ
เออ
แอดมินเห็นเป็นแปดสี่เจ็ด
สองเก้าสี่นะคะ
แบบชัดเจน
ตรงกับ
ตรงจีวร
ครับ
ที่
แปดสี่เจ็ดแปดอยู่ข้างหน้า
แม่ล่างนิดนะสื่อกับ
นี่
แปดอย่างเนาะ
ปู่ที่มาบอกนะคะ
นะ
สิบหก
สองเก้าสี่
แปดตัวดำๆแล้วก็สี่สีขาวๆ
ตุลาคมนี้นะคะท่าน
สอง
เจ็ด
บังเอิญแน่นะฮะเลข
ค่ะ
เก้าแม่นิดดีจ้ะ
ธูปกับเลขที่ไม่ไม่ร่างนิดเนาะ
เลขทูบนะคะ
สื่อนะครับปรากฏว่าตรง
ตรงกันนะ
อืมตรงกัน
กันเลย
ทุกท่าน
ใช่ไหมคะ
อืมเก้าสี่เหมือนกัน
นี่ตรงกันครับ
ตรงกันหมดเลยทุกคนนะครับ
อืม ตรงกันหมดเลย
ครับ
เลข
เก้าสี่เจ็ด
อ่า
เก้าสี่เจ็ดพิษ
ทูบสองเก้าสี่เนาะ
พิษแค่เลขสองเนาะ
อืมเลขทูปสอง เก้าสี่
ครับ
นะครับทุกคนนะครับ
ก็ลองดูเนาะเผื่อใครชอบนะ แล้วก็นู่นสี่เจ็ดก็อยู่ด้านหลังนู้นอีก
สี่เจ็ดด้านหลังจีวรนะ
อ่าเห็นไหม
เผื่อใครชอบเนาะ
ค่ะ
อืม อ่ะเลขสามอย่างตรง
จุดได้ไงแม่ได้เลขเหมือนกันนะหนึ่งนะ
สี่เจ็ดหรือแปดสี่เจ็ดครับ
อืม
มันไม่ใช่บังเอิญเนาะ
จีวรครับ
มันมันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า
มันก็แล้วแต่พิจารณาเนาะ
หรือว่าหรือว่าใช่หรือว่าปู่เขาจะให้
ค่ะ
ครับ
น่าจะปู่ให้นะมั้ง
จะย้ำให้เนาะ
ใช่น่าจะย้ำมากกว่าเนาะ
ค่ะ
ยัง
ใช่
ไม่ไม่ไม่เป็นเรื่องของเอิญเนาะปูให้แน่นอน
ใช่น่าน่าจะย้ำน่าจะปู่ย้ำมากเลยเนาะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันคงไม่บังเอิญถึงขนาดนั้นหรอกเนาะ
ตรงกันที่เก้าสี่นะคะเลขทูปกับเลขปู่ที่มาบอกนะคะ
อะไรจะบังเอิญขนาดนี้ปู่น่าจะย้ำ
โอ้ฝนมาเลย
แล้วฝนก็ตกมาด้วยนะมาบอก
แล้วก็ย้ำจริงๆด้วยฝนย้ำ
เอา ฝนลงมาแล้ว
ฝนมาอีก
ฝนลงมาย้ำอีกทีเลยย้ำอีก
ฝนลงมายังมีที่เลย
ใช่เพราะตอน
ทีนึงนะครับ
ฝนตก
ลงตอนลงเมื่อกี้ปู่ก็มาก็ฝนก็มาใช่ไหม
ใช่ฝนมา
ดูก็มาลงมา
พอพอจุดได้รูปได้ก็คือฝนก็มาอีกคือย้ำรอบสอง
ฝนมาอีก
พูดคำสุดท้ายว่าอย่าลืมนะ
อย่าลืมนะของ
คำสุดท้ายอย่าลืมนะ
อย่าลืมนะครับจุด แล้วคนมาเดินออกไม่ใช่แม่ตอนเรามาขึ้นมาเดินออกอยู่นะ
ได้ค่ะ
ตอนเรามาเดินออก
ตอนเรามาแดดออก
ใช่ตอนมาแดดออกแล้วก็ร้อนมากด้วยนะพอพอขึ้นมาปุ๊บถึงจุดตรงเนี้ย
ขึ้นเลย
ครึ้มเลย แต่มันไม่น่าจะฝนเนาะ ดูไปแล้วไม่น่าฝนอ่ะ
ค่ะอ่ะเก้าสี่เจ็ดนะคะ เลขทูปสองเก้าสี่นะคะ ปู่มาย้ำที่เลขทูปเก้าสี่ตรงกันนะคะ อย่าลืมกลับเลขนะคะหก
ใครชอบ
กลับเป็นเก้านะคะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแอดมินถ่ายเป็นสื่อกลางนะคะ
ใครชอบก็
เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเนาะโปรดใช้สติและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เขามีไอ้นั่นนะ
มีอะไรครับ
มีเลข
นี่นะคะก็เป็นแนวทางนะแม่ล่างนิดนะคะสื่อกับปู่นะคะ ปู่พญานาคนะคะที่เนินสี่ร้อยนะคะ ที่นี่เข้มแล้วก็ขลังมากเลยนะ เดินขึ้นมาถึงกับขนลุกเลยเนาะอ่ะก็ฝากเป็นแนวทางนะคะวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ ส่วนใครที่สนใจนะคะว่าหรือว่าชอบนะคะอยากไปเที่ยวต่างประเทศนะคะก็แล้วแต่อ่า พิจารณาเลยนะคะเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ